เรามีเพลงลง YouTube YouTube อะไรไหม
มีค่ะ
อ๋อมีเพลง YouTube ด้วย
เพลงถามหน่อยค่ะ ตอนนี้ เก้าสิบแปด ล้านวิวแล้วค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหขนลุกเลย เฮ้ย เฮ้ย เก้าสิบแปด เก้าสิบแปด ล้านเหรอ
เดี๋ยว
เก้าสิบแปด ล้านค่ะ
อ่ะฟังน้องๆฟัง
ไหนเชิญพวกเรา
ลองคิดถึงหนูสักครั้งถ้าพี่ยังไม่มีใคร ขอถามพี่หน่อยได้ไหมในใจมีหนูบ้างหรือยังเปิดใจหน่อยได้ไหมถ้าพี่ก็คิดเหมือนกัน แค่เห็นตอนพี่ฉีกยิ้มหนูก็ละลายทั้งหัวใจ
เฮ้ยคือคุณเหรอ
เคยได้ยินเพลงนี้
รู้เหรอ
เคยได้ยิน
ใช่ค่ะ
ครับผมชื่อแดงนะครับผมนะฮะเป็นนักดนตรีนะครับผมอายุ สามสิบเอ็ด ปี เป็นนักร้องนำวงมอคค่าการ์เด้นครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมแก๊งพวกเรารู้จักเหรอ แล้วเขาดังมากเหรอ
เพลงเพลงที่ดังๆมีไหม
ผมรักเมืองไทยครับพี่
ขอฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อาประเภ
เมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยแล้วก็นานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็ดูสวยดีฉันเรามาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทยฉันเรามาอยู่เมืองไทยสนุกสุขีเรามาอยู่เมืองไทย
เขาบอกว่าคุณร้องเพลงนี้เพราะมาก
เออ
ค่ะ
ครับผม
ก็เป็นเพลง
เป็นเพลงเอก
เป็นเพลงของตัวเอง
เป็นเพลงของคุณเอง
ใช่ค่ะ ที่ร้องคู่กับเพื่อนอีกคนหนึ่ง
เหรอเรามีซิงเกิล
ร้องคู่
ขอฟังได้ไหมขอฟังได้ไหม
ได้ค่ะ
เชิญเลยครับขอเสียงปรบมือเลยครับ
ฉันนอนไม่หลับทั้งคืนจะฝืนตัวเองเท่าไรก็นอนไม่หลับทั้งคืนจะเป็นอีกนานแค่ไหน อยู่กับชีวิตฉันช้ำอย่างนี้ฉันเคยมีมีเธอกอดไว้ มันยังไม่ชิน ที่ฉันต้องอยู่คนเดียว
เขามีเพลงของเขาเองด้วยยอดวิวหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดล้านวิว โชว์หน่อยได้ไหมเพลงตัวเอง
ชื่อเพลงชื่อเพลงอะไร
ชื่อเพลงแค่ได้รักเธอครับผม
เอาปรบมือ
แค่ได้รักเธอก็ดีแค่ไหน พยายามอีกสักเท่าไห นานเท่าไรก็คงไม่ได้เธออยู่เคียงข้างกัน คงเป็นแค่ฝัน เรามันแค่คนธรรมดา ธรรมดาไม่มีสิทธิ์จะรัก
หยุดหยุดหยุด ยอดวิวหนึ่งร้อย
เคยมีซิงเกิลอยู่แล้วค่ะ มาสี่ซิงเกิล
ฮะจริงไหมเนี่ย
ค่ะ
โชว์สักเพลงนะครับอัพรับแม่
เหมือนหัวใจจะขาดร้อนร้อนตอนเห็นเธอกอดเขาโอ้ยมันเจ็บไม่เบาอยากดิ้นตายไม่คิดว่าคนที่อยู่ใกล้ตัว จะร่วมมือกันลอบทำร้ายและพร้อมใจเอาเขาไปมาเสียหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเรารู้จักเหรอ
หอย
เฮ้ย
หอยร้องดังกว่าเจ็บนิดๆอีกอะ
keyword ฟินก็คือชื่อวงของคุณ
ครับเป็นสไตล์สไตล์ไหนเพลงของเรา
อ่าเป็นป๊อปครับ
ป๊อปอ๋อ
โชว์สักหน่อยได้ไหมเพลงตัวเอง
ได้ครับ
อ่ะ มา
มันเกลียดแฟนเก่าของเธอ ที่เขาได้ใจเธอก่อนฉันไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
ไว้แต่แล้ว
รู้ว่าเขาไม่ผิดอะไร มันเกลียดไม่มีเหตุผล หยุดพูดถึงเขาสักทีได้ไหม รู้ว่าเธอไม่คิดอะไร แต่ไม่อยากรู้ว่าใคร เคยได้ใจเธอ ขอบคุณครับ
เฮ้ย
จะกล่าวถึงองค์สิงกษัตริย์ตราออกจากพาราจะกล่าวถึงองค์สิงกษัตริย์ตราออกจากพาราเนเขาเดิน ดอง เออ
ร้องเพราะๆเลยเนี่ย
พระเวสสันดรเนสุเอลิยาวงศ์เท้าเธออุ้มองค์ พ่อช้ เลียชอบนางมาสีเนแม่กันเนื้อลายาอุเมแก้วกันนะฮา กุมารีเนออกตามเสด็จเออ
ค่ะเพลงเมื่อกี้ก็เป็นเพลงของหนูด้วยค่ะ
อ๋อเหรอ
ร้องแก้กับคุณอาทศพลหิมพานต์ค่ะ
อ๋อเหรอ
อย่าเพิ่งทิ้งฉันไปได้ไหม มันยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งทิ้งฉันไปได้ไหม มันยังไม่พร้อมที่จะเสียใจ มันยังไม่พร้อมที่จะรับรัก เข้ามาใหม่ ยังไม่เตรียมหัวใจได้ปลอดเธอนะ อย่าทิ้งให้ฉันต้องร้องไห้ อย่าทิ้งฉันไปมีคนใหม่ ได้ไหม จะเร็วไปไหม
เพลงที่ร้องไปเมื่อสักครู่ครับเพลงชื่อว่าเพลงเร็วตอนนี้ยอดวิวสองร้อยแปดสิบเอ็ดล้านครับ
เพลงเมื่อกี้เหรอ เพลงคุณเอง ปล่อยมานานหรือยัง
ปล่อยมาประมาณปีกว่าเลยครับ
สองร้อยแปดสิบเอ็ดล้านวิวเหรอ
แล้วก็
ปัจจุบันนี้เป็นศิลปินอิสระครับ
นี่ไง
เอ่อตอนนี้ก็มีผลงานทำเพลงของตัวเองอยู่
มีเพลงตัวเองด้วย
ใช่ครับ
โชว์ซะหน่อยสิ
ได้ครับยินดีครับ
เมื่อไรจะจำว่าไม่มีเธอ เมื่อไรจะยอมรับว่าเธอนั้นรักใครอย่าไปรบกวน ชีวิตของเขา เธอมีความสุขแล้ว เมื่อไรจะพอ พอกับความรัก ที่มีต่อเธอก็รู้หวนคืนไม่ได้ดีที่สุดแล้ว ที่เคยรักกัน ขอบคุณเธอ ขอบคุณครับ
รู้จัก เคย
โสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เงาโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที ว่าเธอคนเนี้ยโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือหลอกที่บอกว่าแฟนไม่มีโปรดเช็คสถานะเธออีกที ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
ใน YouTube มีไหม
เพลงเมื่อกี้เลยครับที่ร้องเฉลยครับ
ยอดวิวของคุณสักกี่วิวใน YouTube มีไหม
เพลงเมื่อกี้เลยครับที่ร้องเฉลยครับ
ชื่อเพลงว่า
โสดจริงหรือเปล่าครับร้อยเจ็ดสิบล้านวิวครับ
เพลงที่ถนัดคือเพลงแนวไหนของแจ็ค
เพลงสนุกครับ
เพลงสนุกสนานเช่นลาวดวงเดือน
ไอ้แท้เขาต้องมีเพลงของตัวเองไง
เออ
นักร้องอาชีพให้โอกาสโชว์เพลงของคุณก่อนเลยครับ
เป็นผู้ชายทรงโจรแต่ไอ้มาปล้นจริงจังบ่ได้ปล้นตั้งไอ้มาปล้นใจส่งมาให้เบิดมีอยู่ทอดใด หัวใจของนาง มีอยู่จักห้องส่งมาให้เบิด เจ้าอย่าขัดขืนเจ้าอย่าเว้ายากให้ยกมือขึ้นนี่คือการปล้นเด้อครับมาปล้นหัวใจ ให้ยกมือขึ้นนี่คือการปล้นเด้อครับมาปล้นหัวใจ